เอาละครับผมกลับมาสู่มีนัดอ่ากลับสู่ Happy Night นะครับผมแล้ววันนี้
Happy Night มีนัดมีนุกต้องเจอกันตอนวันจันทร์เวลาเที่ยง
ชน ใช่วันจันทร์เท่านั้น อ่ะช่วงนี้นะครับผม Happy Nice ทั้งทีเรามีเรื่องราว happy มาฝากกันสำหรับคุณสาวๆนะครับผมถ้าวันนี้ถ้าใครมีปัญหาต่างๆนะครับผมว่าอกไม่อูมรูไม่ฟิตวันนี้ปัญหาคุณจะหมดไปต้องเจอตัวนี้เลย เอส พี สิบ นั่นเองครับต้อนรับแขกรับเชิญดีกว่านะครับผมคุณซันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
โอ้
สวัสดีค่ะ
ะ
เจอซันพูดอะไรไม่ถูกเลยเห็น
สวัสดีค่ะ โอ้โห
เออ
ไหม
พูดไม่เยอะแล้วนะ
เอาจริงเหรอ
โอ้ยน้องซันห่วงนะ
ก่อนนะนัด
น้องซันห่วงนะ ห่วงเวลา
เดี๋ยวขอ ขอทัวร์ก่อนทีได้ปะนี่เขาจีบกันมาสองปีแล้วนะ
โอ้ ยโอ้ย อะไรตบแต่ก็เด้งกลับนะอย่าตบ
อ๋อ
เออ
น้องซันเตือนน้องซันเตือนค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะ
เอ อเออ มันเด้ง
เพราะว่า
ว่าอะไร
กลับเลยเหรอ
เพราะว่าซันมีของดีใช่ไหม
ทำไมอะน้องซัน
เพราะซันมีของดีสิ เอส พี สิบ เลย
เหรอ
ครับ
หลังจากที่ไปวัดไปวามานะคะ
อ
อื
อื
ื
ม
มของคุณนุกอืม
อ๋อยังมัวแต่พูดเล่น
อันนี้ของอืม
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วนะคะว่า เอส พี สิบ ช่วยอะไรช่วยคุณ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชมยังไงนะคะ ในเรื่องของการฟูการฟิตจากข้างในสู่ภายนอกนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ
เฮ้ย
ครับ
สามารถที่จะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง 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 นะคะ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง สอง แปด นะคะ
โอ้โ
เก้าสองแปด
อืม
ห
แปด เนี่ยอยากจะบอกว่าโปรโมชั่น
ก็สองแปดแปดค่ะ อืม
มาสำหรับวันนี้รายการนะคะ มีนัดมีนุกเท่านั้นเอง
Happy
Happy Night
อืม
Night
อุ้ย
อ่า
น้องซันมุกค่ะอ่า
อ่า
Happy Night นะคะ happy กันไปเลยดีกว่าแน่นอนค่ะ
เป็นแฟนคลับของเราสองคนเออ
happy กันไปเลยนะคะ เพราะว่า หนึ่ง กล่องปกติแล้วนะคะ ยี่สิบ แคปซูลเนี่ยกล่องละ สองพัน บาท แต่ว่าตอนนี้น้องซันให้ไปเลยนะคะ
ครับ
ในราคา สอง กล่องเนี่ยให้ไป หนึ่งพันแปดร้อย บาท
โอ้โห
เฮ้ย ถูกกว่าซื้อหนึ่งกล่องนี้นะ
ใช่ค่ะใช่แล้ว
นี่ไม่ได้บอกเวลาเป็นราคาผิดนะ
ใช่แล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะอยากจะบอกว่า
ถึงบอกราคาผิดยึดเลยนะ ราคานี้เลยนะ
แน่นอน เพราะว่าอยากจะบอกว่าต้องฟังให้จบนะ ฟังให้จบถึงรายการตอนที่ช่วงสุดท้ายเลยนะ น้องซันจะให้โปรโมชั่นพิเศษคุณผู้ชมไปอีกอ่ะ
โอ้
อ่า
เราทำความรู้จัก
แต่อันนี้ก็พิเศษนะคุณผู้ชม
แน่นอนทำความรู้จักกับ
อ่า
เอส พี สิบ ไปเลย เพราะว่า เอส พี สิบ นะคะ น้องซันมาค้นพบก็เมื่อตอนกลับจากวัดนี่เอง บุญกุศลช่วยน้องซันจริงๆนะคะ
อืม
ให้เรื่องความสวยความงามเนี่ยเกิด
เออ
ตั้งแต่กลับจากวัดน้องซันบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ
มามากขึ้น เปลี่ยนแปลงแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นสวยเนี่ยขี้เหร่ไปก่อนแล้ว เพราะว่าเดินไปวัดเนี่ยนะเดินจงกรมหรือว่านั่งสมาธิเนี่ยไปอยู่วัดนั้นเราไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะผิวก็ไม่ได้ใช้ครีม
เอ้ย อืม
ครับ
หน้าตาก็ไม่ได้โบกครีมอะไรนะคะ
อืม
กลับมาเนี่ย
อืม
บุญค่ะ ส่งผลมาจากไหนข้างในโป่งพองนะคะ แต่มาเจอหน้าทุกคนเนี่ย น้องซันไปทำอะไรมาหน้าคำจังตัวก็ดำเอ้าตายแล้วจริงเหรอน้องซันก็เลยอ่ะไปหาครีมมาประทินไปขัดผิวไปอะไร
เออ
ก็กูมากูมากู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 ไม่กลับ
เออ อืม
เออ
อ่ะทำไงล่ะ ก็เลยไปหาผลิตภัณฑ์นะคะที่สามารถที่จะมีความสวยความสาวจากภายในสู่ภายนอก
ครับ
นั่นก็คือแคปซูลมหัศจรรย์แคปซูลคืนความสาว
อืม
อันเนี้ยเหรอ
ดุจสาวแรกแย้มคุณผู้ชมดุจสาวแรกแย้ม
คือซานทานแค่นี้เหรอคือซันไม่ไปขัดผงขัดผิวใดๆทั้งสิ้น
แลกแย้มค่ะ
เออ
อ่า
เพราะอะไรเพราะว่าแลกแย้มมาจากภายในสู่ภายนอกนะ
นี่นี่ตากล้องเนี่ยตากล้องเนี่ยยังไง
อย่าไปแซวเขาอย่าไป
เออ
เออ
แซวเขาให้เขาเห็นเรื่องจริงเรื่องจริงที่ไม่
เออ
ของจริงของจริงคุณผู้ชม
แต่งเติมเลย ของจริงจับได้
เออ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 ตากล้องซูม
นะเออโอ้
นี่อยากจะบอ
กันใหญ่เลย
โห
จับได้ปุ๊บตากล้องจับเลน
กว่าอะไร
เอ
กันใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ย
อ
ไม่ใช่แต่อย่าง
เฮ้ย
ตะกล้องจับไม่ถูกเลย
นั้น อันนี้อาจจะจับได้เห็นได้แต่ว่าข้างในมันจับไม่ได้มันเห็นไม่ได้มันต้องพิสูจน์ล้วงลึกเข้าไปข้างใน
เออ เหรอ
ค่ะเพราะว่าความสวยความสาวที่มีมาจากภายในคุณผู้หญิงหลายๆท่านนะคะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบตอนนี้น้องซันก็จะแตะสามแล้วอะแต่
อืม
อืม
ว่าสวยตั้งแต่ยี่สิบมันสวยไม่พอมันสวยไม่สะพรั่งอะสิเพราะว่ามดลูกจากภายในตอนสมัยที่เราเนี่ยมีประจำเดือนเริ่มมีประจำเดือนแรกๆเลยนะคะเราจะมีปัญหาในเรื่องของเลือดมาเยอะไปเลือด
อืม อืม เออ
อืม
มาเต็มเดือนประจำเดือนมาทั้งเดือน
อืม
เลือดมาเยอะไม่พอเลือดดำเลือดก้อนเลือดเป็นลิ่มมาก็มาน้อยไปมาแค่แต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 ่ผ้าอนามัยให้มันมีรู้ว่ามันมาแล้วมันก็
ครับ
โอ้
หายไป
ยตายละ
หรือว่าในเรื่องของ ช่องคลอดไม่กระชับใช้งานมากอ่ะ
อ๋อ
เออ
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่น้องซันเจอนะคะก็ในเรื่องของตกขาวอันนี้สารภาพตรงๆเลยไม่มีใครไม่ตกขาวคุณผู้หญิงหลายคนทุกคนเลยถ้ามีจีมีตกขาวทุกคนน้องซันกล้า
เออ เออ
เออ
confirm ถ้าใครไม่ไม่ตกขาวนะเอาเอาเอาตังเลยเอาตังเลยน้องซันควัก
เออ
เออ
ให้นะคะและอีกอย่างหนึ่งตกขาวก็มีการ
เออ
up level เป็นตกเขียว
โอ
โอ้โห
ตกเขียวแถมด้วยอะไร
้ย
อันนั้นอันตรายแล้วนะ
มันมีกลิ่นน่ะ
เออ
กลิ่นบางทีนะเราไปนั่งนะเราแบบรู้สึกเรารู้สึกได้เลยนะว่ามันเป็นกลิ่นแบบว่ามันไม่ใช่กลิ่นในวงอาหาร smell welcome ไม่สามารถที่จะไปตั้งบนทางลมคุณนัทบอกว่าหน้าตาออกเลยนะแต่ว่าคุณนัทไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าคุณนัทไม่
Smell welcome เลยเหรอ คุณนัทจากตอนแรกแบบว่า
คือต้องตั้งใจฟังอะ
ทราบ
ยังแบบเฮ้ยน้องซันอะไร
มันเหม็นคือมันเหม็น
สักพักนึงน้องซัน
จริงๆแต่น้องซันบอกเลยมันเหม็นไม่พอมันมาแถมอีกนะ
นี่นี่ของซันทั้งหมดเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
plus plus เลยอ่ะเป็นประสบการณ์จริงเลยอ่ะน้องซันพูดตรงๆเลยน้องซันก็เคยเจอเจอ plus อะไร
โอ้
plus คันอ่ะไม่ใช่
โอ้
plus คันนะคือไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงที่แบบว่า
คันตลอด
เป็น
เออ
เวลา
คนขี้อายนะบิดบิดแต่ว่าแบบ มันคันอ่ะมันคันอย่างเงี้ย
เออ
อ๋
มันคันอ่ะมัน
เออ
อ
คัน
มันบทขยี้มันบทขยี้อย่างเงี้ยเออ
มันหมดอย่างเงี้ยน้องซันแบบคันอ่ะคันแล้วแบบอยากจะเดินเข้าห้องน้ำวันละหลายหลาย
เออ
เออ
รอบนะ
แต่ว่า
ไม่พอ
เออ
ตากล้องตอนนี้คันใหญ่แล้ว
อยากจะบอกว่าอะไร
เออ
กรีดกรารสุดๆเลยเออ
คันคือคันจริงๆคันแล้วพอเกาแล้วแสบอ่ะน้องสาวแบบบอบบางนะคะน้องซันเนี่ยเปิดพัดลมแบบโอ๊ย
เออ
เปิดพัดลมข้างหลังตายหมดเลยไหมซัน
พัดหน่อยเถอะ เพราะว่ามัน เพราะว่ามันมันมันร้อนแล้วมันคันแล้วมันแบบว่าเจ็บมันแสบ
อ่ะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีประสบการณ์
เอ้ยมีจริงๆ
ใช่
ด้านนี้บ้างนะต้องบอกเลยว่า
นะจริงๆนะน้องซันก็เป็น
ใครก็ตามที่มีประสบการณ์
โอ๊ย
อืม
ด้านนี้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่ไม่อยากให้ตัวเองเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ใช่
แน่นอนไม่แน่ว่ามันจะเกิดจากคุณเพราะคุณคิดว่าคุณเป็นคนสะอาดแล้วหรือบางทีเนี่ยผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่รักสุขภาพไปออกกำลังกายแต่ว่าเหงื่อไงเหงื่อ
เออ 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 เออ
อืม
เวลาออกอ้าวบางทีอยากจะกลับบ้านไปอาบน้ำปุ๊บไม่ไปตัวเองไปทานข้าวกับเขาก่อนนะเพื่อนแบบชวนไปนั่งทานกาแฟก่อนนะแล้วก็นั่งไปแช่ไปหมักหมมไปแฉะไป
อืม เออครับ
แต่บางคน
พอถึงบ้าน เป็นยังไงแบคทีเรียสะสมก็
เออ แต่บางคน
เออ
กลับเข้าไปเป็นอีกอืม
คุณนัท จะบอกว่าสะอาดเกินไปก็เป็นไม่ใช่คน
อุ้ยแน่นอน
เดี๋ยว
สกปรกเกิน
สะอาด
มันต้อง
ไปนะ
เกินไปก็เป็นเหรอ
มีความ balance อะเออจริงๆใช่แล้วค่ะ
ถูกต้องเพราะว่ามันต้องมีแบคทีเรียไม่ดีกับแบคทีเรีย ดีอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่
แบคทีเรียดีเนี่ยก็ไว้กำจัดของเสียบางคนสะอาดเกินไปแบคทีเรียไม่มี
แน่นอน
ตายหมด
คราวนี้เชื้อโรคเข้าหนักกว่าเดิมอีกนะ
อ่ะ
ใช่
ซันแล้วอย่างตัว
อ๋อ
SP-10 เนี่ยครับมันช่วยอะไรสำหรับซันได้บ้างคือแก้ปัญหาอะไรได้หมดเลย
แน่นอน อาการทุกอย่างที่น้องซัน
ครับ
บอกมาเปิดมานี่นะช่วยหมดเลยเพราะมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆเลยนะคะกับน้องซันแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของอาการประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะมดลูกฝ่อหูรูดชำรุด
อืม ครับ
อืม
อ่ะเพราะว่าอะไรเกิดจากการใช้งานมากคุณผู้หญิงหลายๆท่านนะคะสามสิบ
อืม
สี่สิบ ห้าสิบแล้วบางทีนั่งหัวเราะ <laughs> หัวเราะกัน <laughs> อ้าวปัสสาวะเล็ด
เออ
อ้าวยืนลุกขึ้นมาแฉะ
อ๋อ เออ
เออ
นึกว่าเมนมาไม่ใช่ปัสสาวะเล็ดอันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าหูรูดเนี่ยเกิดการใช้งานมาก
เออ เออ
ครับ
แต่ว่าทาน SP-10 แล้วบอกคุณผู้ชมเลยว่าสามารถช่วยคุณได้จริงๆช่วยคุณนะคะในเรื่องการกระชับไม่ว่าจะเป็นกระชับทั้งข้างในนะคะกระชับข้างนอกเพราะว่าทานแล้วเนี่ยส่วนผสมนะคะที่น้องซันจะกล่าวต่อไปเนี่ยช่วยในเรื่องของผิวพรรณผิวพรรณคุณจะสดใสขอบอกก่อนเลยว่าขาวอย่างเงี้ยขาวเหมือนโบก
ครับ มันมีอะไรบ้าง อ่ะ
ไอ้ที่ไอ้ที่บอกว่าไปนั่งสมาธิมาแล้วแบบตัว
แป้งเลยขาว
ฝ้า
อันนั้นช่วย
ดำหน้าหน้าฝ้าขึ้น
หน้าเนี่ยอยากจะบอกว่าเปล่งปลั่งนะคะอมชมพูเนี่ยมาจากจิตใจแต่ว่าเรื่องฝ้าเรื่องกระอะไรเนี่ยมันไม่หายไปแต่พอทาน
เออ
SP-10 ไปแล้วนะคะก็ริ้วรอยหรือว่าเรื่องของกระเรื่องของการที่ผิวหน้าหมองคล้ำไม่ว่าแต่หน้าอย่างเดียวนะลงมาที่อกนะปทุมถันค่ะหัวนมพูดตรงๆ
ครับ อืม
เออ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 แข่งกันซูม
เลยนะ ชมพูเป็นสีที่แบบว่าใสมากขึ้น
อุบะ
แย่งกันซูม
อุบะอุบะ
คือต้องคำว่าคือเขาก็
พยายาม
อุบะเออ
ปรับนะแล้วก็มาตามซอกแขนซอกขานะที่มันเป็นคราบไคลคราบที่เป็นผิวสีกันแล้วมันก็
ครับ
เออ
หมองคล้ำก็ช่วยปรับให้เป็นผิวที่ขาวมาก
ครับ
เออเลิศ
ขึ้น และผิวที่หย่อนนะก็กลับมาตึงมากขึ้นกระชับมากขึ้น
อืม
นี่เลยนี่เลยนี่เลยช่วยเลยช่วยเลย
อืม แล้วตัวเอสพี สิบนี่มันมามาจากธรรมชาติล้วนๆป่ะครับซัน
แน่นอนเพราะว่าหลายๆท่านนะคะที่ทานไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถทานได้ง่ายๆนะคะก่อนนอนวันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นแล้วเรื่องอะไรก็คือสามารถที่จะทานได้ทุกวันต่อเนื่องไปตลอดไปเลยเพราะว่า
ครับ อืม
อืม
หลายๆตัวนะคะส่วนผสมเนี่ยจะสามจะมีการสกัดมาจากสารเคมีบ้างแต่ตัวเนี้ย SP-10 เนี่ยไม่มีเลยนะคะเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรับรองจากอย.แล้ว
อ๋อ
อยาก
อืม
มีอย.
จะบอกนะคะมีอย.มี
แล้ว
จี เอ็ม พี มีฮาลาลคุณผู้ชมนะคะที่เป็นอิสลามก็สามารถที่จะรับประทานได้
ทานนานแค่ไหนอะน้องน้องน้องซัน
อีกอย่าง สามวันรู้เรื่อง
สามวันรู้เรื่องเลยเหรอ
สามวันเนี่ยน้องซันรู้เลยถึงความตึงผิว
เออ เออ
อะไรตึงบ้างผิวตึง
พรรณเนี่ย โอ้โหผิวตึงกระชับขึ้น
เหรอ
อีกอย่างหนึ่งพอทานไปเจ็ดวันปุ๊บเนี่ยหน้าเริ่มใสอมชมพูนะคะจากที่รอบเดือนมาไม่ปกติก็กลับมาเป็นปกติจีมี
ทานเยอะไหมอะ
ครับ
ที่แบบว่าตกขาวนะจากใสๆนะหรือว่าจากที่มันข้นเนี่ยกลับมาเป็นใสและอีก
อืม
อืม
อย่างทานเนี่ยสามวันเจ็ดวันรู้เรื่องทานไปได้ตลอดไปเพราะว่าไม่มีสารเคมีตกค้าง
ทานทานทานวันละกี่เม็ดทานวันละ
ครับ
ทานวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนแค่นั้นเองเพราะเป็นแคปซูลที่
กี่ครั้ง เฮ้ย
หนึ่งเม็ดก่อนนอน
คืนความสาวใช่
เหรอ
โอ
คืนค้วามสาวดุจสาวมหัศจรรย์
ทานเลยได้ไหมเนี่ย ทานเลยได้ไหมเนี่ย
ให้คุณทานได้เลยทานได้เลยน้องสันอยากจะทานโชว์ด้วยซ้ำแล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะ
ทานได้ไหมเนี่ย จริงเหรอ
ครับ
บอกคุณผู้
ให้ทานเลย
ซัน
ชมด้วยนะคะว่าส่วนผสมที่ช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสวยความสาวมากยิ่งขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น
นะ ทานแล้วขาวเลยเหรอ
แน่นอนขาวด้วย
ผิวใสเลยใช่ไหม
อกตูมอกฟิต แล้วก็ข้างล่างเนี่ยอยากจะ
อืม
ปิดด้วยฮะ
บอกว่าถ้าช่วงล่างคุณไม่ดีนะ ไปเข้าอู่เป็นไง
เออ
ช่างฟิตไม่เช็คนะจ๊ะ
เออ
เออ
เออถ้าเครื่องไม่ฟิตมันก็ไม่สตาร์ทติดง่ายนะคุณผู้ชมน้องซันอยากจะ
แล้ววันนี้ล่ะวันนี้ล่ะวันนี้ล่ะ
คือหนึ่งเม็ดรู้เรื่องเลย
บอกเลย รู้เรื่องคือสวยทั้งร่างอ่ะ
อืม
โอ้โห
เดี๋ยว
สวยทั้ง
คุณนุ๊ก
ก่อนนะ
ร่าง
ปกติคุณนุ๊กไม่เคยทานนะเนี่ย
ฉันทนไม่ไหวแล้วฉันขอทานหน่อยเถอะ
สองเม็ดเลยนะคุณนุ๊ก
สวยทั้งร่างค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ โอ
อืม
ไง้ อ่ะ
ตากล้องซูมไม่ถูกเลยอ่ะเออ
เห็นไหมฉันฉันอยากทานเลยฉันเห็นหุ่นนางฉันทานเข้าไปเลย
เอ้า
เออ
อ่ะ
นี่เรื่องจริงนะน้องซันน้องซันไม่ได้โกหกนะคุณผู้ชม
ไม่แต่หุ่นยังไม่เท่าไหร่อะไรรู้ป่ะที่เลิศผิวเนี่ยมันแดงมันใส
อุ้ย
มันเด้งมันใสอยากจะ
แบบ
ซัน
ส่งผ่านความรู้สึกดีๆนะคะให้คุณผู้ชม
ผมว่าคุณผู้ชมหลายคนอยากรู้โปรโมชั่นแล้วล่ะเออ
บอกโปรโมชั่นหลายๆท่านเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องซันให้แค่สามสิบสายในรายการนะ
ครับ
เอาเหรอ
เท่านั้นนะคะที่จะได้โปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษปกติที่น้องซันบอกไปแล้วช่วง
อืมตอนแรก
แรกของรายการใช่ไหมคะว่าสองกล่องเนี่ยน้องซันให้ไปเลยนะคะในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทแต่ว่าวันนี้พิเศษจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากได้บุญไงอยากส่งความสวยแล้วก็ความสาวให้คุณผู้ชมที่บ้านนะคะมีคุณผู้ชมหลายๆท่านที่มีคุณพี่มีมีน้องสาวหรือว่ามีคุณแม่นะ
ครับผม ครั้งแรกด้วย ครับ
ที่บ้านสาวเยอะ
คะที่อยู่ในช่วงใช่สาวๆเยอะเขาจะได้ไปแบ่งกันทานก็แถมให้ไปเลยหนึ่งกล่อง
เออ
ในราคา
ฮะ
เนี่ยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น
ก็คือได้ทั้งหมดสามกล่อง
เอ้ยเลิศ
ใช่ป่ะ
ใช่แล้วให้
ให้ไปเลยสาม
โอ
สามสิบสายแต่
กล่องแต่
้
ว่า
สามสิบสายในรายการแต่ว่าตอนนี้มันเหลือแค่
ซัน ทีมงานบอกว่าไม่ถึงสามสิบสายแล้วเหลือสิบแปดสายแล้วค่ะ
โหยไปไวมาก
โอ้ยสิบแปดสายเท่านั้นนะคะ
สิบแปดสายแล้ว
ก็แค่สิบแปดสายนี่ก็คือไม่แถมแล้วนะพอหลังหมดจากสิบแปดสายเนี่ย
กี่วันเห็นผลนะซัน กี่วันนะ
สามวันให้รู้เรื่องเลยว่าผิวตึงขึ้นกระชับขึ้น
สามวัน
อืม
เจ็ดวันให้รู้เรื่องเลยนะคะว่าข้างในเนี่ยฟิตยิ่ง
ข้างในฟิตเลย
โอ้
กว่าสาววัยสิบห้าคือไฟแรกแย้มโอ้โหมันยิ่งกว่าฟินอะ
ฟินเลยป่ะ
เอ
ว้
มันแบบ
อ
า
ใสมันสวยแล้วอย่างนึงนะคะน้องซันอยากจะบอกว่าการันตีนะคะโดยพี่ปุ๊กกี้ด้วยพี่ปุ๊กกี้ก็ทานมาแล้วแล้วก็การันตี
อืม
confirm เลยว่า ฟิตสวยกระชับเด้งแน่นอนคิดดูว่าพี่ปุ๊กกี้นะคะเป็นสาวเรียกว่าเป็นสาวไม้สะพรั่งนะคะมีลูกถึงสองคนแล้วแต่ว่าตอน
เออเออ เออ
อ่า
นี้เนี่ยทำไมถึงหุ่นดีหุ่นเป๊ะแล้วก็โอ้โหหน้าอกนะกระชับขนาดนี้
เออ
ครับ
อยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะคะโปรโมชั่นนี้เท่านั้นนะคะเบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง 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 นะคะ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปด แปด โทรมาเลยนะคะ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง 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 จำไว้นะโทรมาได้เลยสามสิบสายเท่านั้นในรายการแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่แปดสายนะ
ครับผมตอนนี้สายเหลือไม่ถึงสามสิบแล้ว
เออแปด
นะ
แปดสายแล้วแค่นั้นเองนะคะเหลือแปดร้อย
สายแล้ว เอาล่ะแปด สายสุดท้ายนะคะกับ เอส พี สิบ หรือ เอส พี สิบ นะคะ หนึ่งกล่องเนี่ยราคาปกติอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
คุณผู้ชม วันนี้นะคะให้ สอง กล่องในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ซันบอกว่า
แน่นอนค่ะ
แปด สายสุดท้ายนี้ที่จะได้เป็น สาม กล่องในราคา หนึ่งพันแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
แปดร้อยบาท
แถมไปเท่านั้นอ่ะ
เออ
เออไม่แถมอีกแล้วไม่แถม
รีบๆโทรมาละกัน
สามวันเห็นผล
อีกแล้ว ใช่เพราะว่าอยากให้
ไม่เพิ่มสายด้วย
ไม่เพิ่มค่ะเพราะว่าอยากให้สวยกันเท่านี้คือสวย
อ่ะ
ครับ
เฉพาะในรายการ
สวยเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวมีคู่แข่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใครไม่ดูคือใครไม่ดูในรายการก็ไม่สามารถที่จะเก็บออกไปสวยได้แล้ว
เออ
นะ
จริงๆอีกอย่าง
เอออ่าวันนี้
ครับ
หนึ่งนะคะ
ขอบคุณน้องซันมากค่
ขอบคุณครับซันครับ
สวัสดี
ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ วันนี้เรียกว่าความสุขเราเต็มเปี่ยมเลยคุณนุ๊กเนาะ
ใช่แล้ววันนี้นะต้องรีบกลับไปทานไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ นี่
เดี๋ยวจะคอยดูว่ามันจะเลิศแค่ไหนอ่ะ
ครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชม
อ่าวันนี้ลาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Run 'em like run 'em, run 'em.
When the sun goes down, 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 boy, you afraid of the dark, dark.